ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเดือนนี้เราจะดูดวงจากราศีมีนนะคะมาที่ราศีเมษนะคะติดตามดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะเรื่องการงานและการเงินค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระแม่คงคา ขงเบ้ง ทศกัณฐ์สัจธรรม อาคารีจับปูทศกัณฐ์พระนางสุรัสวดี เรื่องของการงานนะคะ มันจะเป็นอะไรที่มันเป็นช่วงเรื่อยๆ เด่นในเรื่องของคุณจะต้องวางแผนนะลำดับเหตุการณ์แก้ไขปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาหลากหลายช่องทางมาก มันโฟลว์ให้มันคล่องตัวนะคะไปได้ให้ถึงในช่วงปีหน้านะหากขาดการวางแผนนะและคุณดันทุรังดื้อดึงทำอะไรไปนะจะเสียเงินเปล่านะเวลาคุณเสียไปแล้วเหมือนสายน้ำอะค่ะจะไม่ไหลกลับมาเลยเสียแล้วเสียเลย จะมีงานงอกจ่ายที่มันงอกคาดไม่ถึงนะคุณจะต้องแก้ไขมันจะเป็นคนที่บ้างานทำงานหนักอยู่แล้วนะคะแต่หากว่าคุณวางแผนไม่เก่งก็ที่ปรึกษาทางด้านการเงินและในเรื่องของกฎหมายที่เพิ่มหรือว่าการ cash flow stock หรือต้องหาผู้ช่วยในการวางแผนที่ดีเป็นอย่างมากนะเวลาศีมังกรจะเป็นคนเก่งอยู่ของชาวราศีมังกรเลยนำคิดวางแผนหลากหลายช่องทางนั่นแหละ ใช้จุดเด่นที่คุณมีนะให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในช่องงานค่อนข้างเยอะมาก มารุมมาตุ้มเลยแหละอย่างไรก็จัดลำดับเหตุการณ์ขั้นตอนให้ step by step นะจะอะไรหลากหลายช่องทางคุณใจเย็นให้พอนะวางแผนให้มันถูกต้องและพยุงไปจนถึงในช่วงต้นปีหน้านะคะเรื่องของการเงินเป็นสภาวะของโอ้กดดันอึดอัดมากเลย การเงินมันยังไม่ได้ flow มาก ต้องใช้ชีวิตอย่างตามอัตภาพไปได้เรื่อยๆก่อนนะคะยังต้องควบคุมเข้มงวดในเรื่องของการใช้เงินเป็นอย่างมากนะคะใช้เงินตามอำเภอใจอย่าชะล่าใจโดยเด็ดขาดนะคะเงินของคุณเนี่ยยังไงก็ที่ว่ามันจะดีขึ้นในช่วงกลางปีหน้าไปนะระยะนี้เป็นระยะของการทรงตัวชีวิตตามอัตภาพไปได้เรื่อยๆก่อนนะคะอย่าดันอึดอัดนะภาวะที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้มากสักจนเกินไปนะเย็นวางใจให้เป็นกลางนะเรื่องโชคลาภของชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ เทพพระอังคาร ความไม่เที่ยง พระพิรุณเทพพระอังคารมาเลยถามเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภต้องบอกว่าไม่เด่นนะคะแถมยังมาคู่กับความไม่เที่ยงด้วยซ้ำก็จะบอกว่าสิ่งที่แน่นอนว่าคุณจะได้เงินแน่ๆคือต้องเสียเหงื่อนะคะถึงจะได้เงินเรื่องราบรอยบอกได้เลยว่าไม่เด่นทำงานเหนื่อยนะคะด้วยความถาโถมทำงานหนักนะคะผลงานบางประการที่คุณสร้างชื่อนะปลูกต้นไม้แล้วคุณก็จะได้ผลิดอกออกผลนะมันจะได้มาแบบเรื่อยๆเลขที่เด่นนะคะเลขสาม ห้า สี่ค่ะเรื่องเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะพระนางเบญจกัลยาณี พระแม่ปราวดี พระรามแผงสอน พระอินทร์ใดที่มีคู่อยู่แล้วคอยมีการมีบุตรหลาน คุณจะมีข่าวดีต้องปลายปีนะคะท่านใดที่มีบุตรหลานอยู่แล้ว เน้นไปในเรื่องของอาหารการกินโฟกัสดูแลเป็ดเสร็จบริหารจัดการในการเลี้ยงลูกเป็นอย่างดีแหละทั้งการเลี้ยงลูกที่การงานที่คุณดูแลสำหรับคนโสดพบคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูดูแนวเอาเป็นผู้ใหญ่และคุณประหนึ่งคนในครอบครัวหน้าที่การงานที่ดีมีหน้าตาทางสังคมนะคะฐานระดับสูงต้องดูก่อนว่าเขามีครอบครัวหรือเปล่าดูเกณฑ์จะได้เริ่มต้นหากว่าคุณเช็คแล้วทุกอย่างไม่ได้มีครอบครัวนะคะก็ลองศึกษาดูใจไปก่อนได้นะคะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะไพ่เลยค่ะเมขรากับรามสูรท้าววิรุฬหกพระเกศมงคลสุขภาพเนี่ยมันเป็นในลักษณะความคิดการย้ำคิดย้ำทำนะก็บางท่านหาเกี่ยวกับความรำคาญใจนะเกี่ยวกับการปวดเส้นประสาทตั้งแต่หัวหลังไปจนถึงขาการปวดขาปวดหัวปวดกระดูกนะปวดบ่าไหล่หลังยาวลงไปเลยนะคะหรือบางท่านก็จะมีอาการภูมิแพ้แพ้อากาศรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องนะคะคุ้มครองคนดี